มิฮารุตากิซากุระหรือว่าน้องโหดได้มาเรียกเก็บเงินค่าเปิดบ่อนจากมิเดริเป็นจำนวนเงิน5ล้านเยนแต่มิเดริก็ไม่สนใจเพราะไม่อยากจ่ายน้องโหดก็เลยแย่ไปว่าก่อจราจลในบ่อนเปิดตัวได้น่ารักดีนะมิเดริพอได้ยินแบบนี้ก็ถึงกับของขึ้นแล้วก็ถามไปว่าหมายความว่าอะไรน้องโหดก็เลยบอกไปว่าถ้าอยากมีบ่อนก็ไม่ว่าแต่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเปิดบ่อนมาก่อน5ล้านเยนมิเดริก็เลยบอกว่าไม่จ่ายถ้าอยากได้ก็ต้องมาพนันเพื่อตัดสินน้องโหดก็เลยจัดให้ตามคำขอส่วนจุลคุในตอนนี้ก็ต้องการจะยึดชมรมวรรณกรรมเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ยอมจ่ายค่าเปิดบ่อน1ล้านเยนแมรี่ที่เห็นเป็นโอกาสดีก็เลยเสนอตัวไปว่าจะขอดูแลที่บ่อนนี้เองจุลคุก็เลยถามไปว่าหมายความว่ายังไงแมรี่ก็เลยอธิบายสรรพคุณของตัวเองเสร็จสรรพพร้อมทั้งสัญญาว่าจะทำให้บ่อนแห่งนี้มีกำไรมากขึ้นแล้วก็นำเงินมาจ่ายค่าธรรมเนียมสาวแว่นที่เห็นแบบนั้นก็เลยเอาบ้างแล้วก็เสนอตัวเพื่อดูแลบ่อนแห่งนี้ต่อไปจุลคุที่เห็นแบบนั้นก็เลยให้แมรี่กับสาวแว่นเล่นพนันเพื่อตัดสินว่าใครจะได้เป็นคนที่ดูแลบ่อนส่วนคนแพ้ก็ต้องจ่ายหนี้ทั้งหมดให้กับชมรมวรรณกรรมที่เป็นจำนวนเงิน1ล้านเยนเมื่อทั้งสองคนยอมรับเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วนางทาสที่เป็น dealer หรือว่าเจ้ามือก็ได้อธิบายไปว่าการแข่งขันที่ทั้งคู่ใช้ตัดสินนั่นก็คือการทายลูกเต๋า3ครั้งว่าเป็นขึ้นหรือว่าลงส่วนบ้านเราก็จะเรียกว่าสูงต่ำโดยคะแนนต่ำได้แก่1 2 และ 3 ส่วนคะแนนสูงก็คือ 4 5 6 แล้วผู้เล่นทั้งสองคนก็ต้องทายผลล่วงหน้า3ครั้งและใครที่ทายผลได้ถูกต้องและแม่นยำกว่าคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะเมื่อนางทาสได้อธิบายกติกาเรียบร้อยแล้วแมรี่กับสาวแว่นก็ได้เขียนการทายผลทั้ง3ครั้งลงในกระดาษแล้วเมื่อทั้งสองคนได้ทายผลเรียบร้อยแล้วนางทาสก็จัดการทอยลูกเต๋าทันทีแล้วการทอยครั้งแรกก็คือ5ที่เป็นแต้มสูงส่วนครั้งที่2ก็เป็น6ที่ยังเป็นแต้มสูงอีกแล้วก่อนที่นางทาสจะทอยลูกเต๋าในครั้งที่3แมรี่ก็คิดว่าการพนันในครั้งนี้ก็คือการเสี่ยงโชคล้วนๆส่วนน้องแว่นก็คิดว่าไม่ว่าจะเขียนอะไรลงไปมันก็คือการคาดคะเนทั้งนั้นส่วนความน่าจะเป็นที่จะชนะก็คือ1ต่อ8แล้วในครั้งนี้แมรี่ก็ได้เลือกต่ำต่ำสูงส่วนสาวแว่นก็คิดว่าไม่ว่าจะเลือกแบบไหนสุดท้ายก็ต้องพึ่งดวงล้วนๆแล้วเมื่อนางทาสได้ทอยลูกเต๋าครั้งที่3ผลรวมก็คือสูงสูงแล้วก็ต่ำแล้วเมื่อเทียบผลที่แมรี่ได้ทายเอาไว้แมรี่ก็ยังไม่ชนะนางทาสก็เลยต้องทอยครั้งที่4แล้วผลการทอยครั้งที่4ก็คือ1ที่เป็นหมายเลขต่ำทำให้ผลรวมในตอนนี้ก็คือสูงต่ำต่ำแล้วในเกมนี้สาวแว่นก็คือผู้ชนะส่วนแมรี่ก็ถึงกับสตันไปเลยว่าแพ้ได้ยังไงแล้วเมื่อผลออกมาแบบนี้สาวแว่นก็ยังได้สิทธิ์ที่จะดูแลบอลต่อไปเรียกว่าสาวแว่นน่าชนะแบบงงๆไปเลยและในตอนนี้แมรี่ก็ติดหนี้เรียบร้อยแล้วที่1ล้านเยนแมรี่ที่เจ็บใจว่าแพ้ได้ยังไงก็เลยขอแก้มืออีกหนึ่งตาด้วยการเดิมพัน2เท่าไปเลยแล้วถ้าแพ้ก็ต้องจ่าย2ล้านเยนจุลคุก็เลยจัดให้ตามคำขอแต่ก็มีเงื่อนไขว่าถ้ารอบนี้แมรี่แพ้ ก็ต้องใส่ปลอกคอแล้วก็เป็นสัตว์เลี้ยงใกล้ชิดของจุลคุแมรี่ที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับตาค้างไปเลยเรียกว่าถ้าแพ้งานนี้แมรี่ก็ต้องกลายเป็นฮ่งจังและไม่ว่าจะสั่งอะไรก็ต้องทำตามหรือแม้แต่สั่งให้ตายก็ต้องตายเรียกว่าถ้างานนี้แพ้ชีวิตก็จบเฮพอได้เห็นตัวอย่างของนางทาสแล้วแมรี่ก็ถึงกับช็อกไปเลยจุลคุก็เลยถามว่าจะเล่นไหมแมรี่ก็เลยขอเวลาคิด10วิและแมรี่ก็ตัดสินใจแล้วว่างานนี้เธอจะเล่นส่วนนางแว่นก็คิดว่าการเล่นในครั้งนี้มันไร้เหตุผลจุลคุก็เลยบอกว่าเคยชนะมา1ครั้งแล้วครั้งที่2ก็ต้องชนะอีกสิแล้วจากนั้นแมรี่ก็กลับเข้ามาในห้องเพื่อพนันแก้มืออีกครั้งแล้วเกมก็ได้เริ่มขึ้นเมื่อแมรี่และสาวแว่นได้เขียนการทายผลเรียบร้อยแล้วนางทาสก็ได้ทอยลูกเต๋าครั้งที่1นั่นคือหมายเลข5ที่เป็นแต้มสูงส่วนการทอยครั้งที่2ก็คือหมายเลข2ที่เป็นแต้มต่ำและก่อนที่การทอยครั้งที่3จะเริ่มขึ้นนางทาสก็คิดว่าเกมนี้มันจบลงแล้วแล้วเกมทอยลูกเต๋าก็เหมือนกับเกมเป่ายิงฉุบโดยโอกาสชนะก็มีด้วยกัน4แบบนั่นคือต่ำต่ำสูงต่ำสูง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 ต่ำและสูงต่ำต่ำและสาเหตุที่แมรี่แพ้นั่นก็เป็นเพราะว่านางทาสได้สลับการทายผลให้กับสาวแว่นแล้วสาวแว่นเองก็ไม่ทักท้วงเพราะว่าตัวเองน่าชนะแล้วนี่ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่แมรี่น่าจะแพ้แล้วการแข่งขันในรอบนี้แมรี่ก็ทายว่าสูงทั้ง3ดอกแล้วนางทาสก็คิดว่างานนี้แมรี่ต้องแพ้อย่างแน่นอนเพราะแค่สลับการ์ดต่ำสูงสูงให้กับสาวแว่นแค่นี้แมรี่ก็แพ้แล้วและที่สำคัญโอกาสที่ลูกเต๋าทั้ง3ดอกน่าจะสูงหมดก็มีแค่ 12.5% เท่านั้นเรียกว่าตอนนี้โอกาสชนะของแมรี่นั้นมีลิบหลีแล้วนางทาสก็ฟินมากที่จะได้เห็นแมรี่นั้นพ่ายแพ้อีกครั้งแล้วจากนั้นนางทาสก็ได้ทอยลูกเต๋าครั้งที่3นั่นคือหมายเลข1ที่เป็นแต้มต่ำทำให้ตอนนี้ผลรวมทั้ง3ครั้งก็คือสูงต่ำต่ำจากนั้นนางทาสก็ทอยครั้งที่4นั่นคือหมายเลข6ที่เป็นแต้มสูงแล้วนางทาสก็คิดว่างานนี้แมรี่นั้นจบเห่แล้วแต่แล้วแมรี่ก็ชูมือขึ้นเพราะว่าเธอนั้นชนะแล้วส่วนนางทาสและทุกคนก็ถึงกับงงว่าแมรี่ชนะได้ยังไงเพราะว่าการทายผลทั้ง3ครั้งนั้นเป็นแต้มสูงทั้งหมดแต่แมรี่ก็บอกว่าตัวเธอนั้นแทงต่ำต่ำสูงแต่นางทาสก็เถียงไปว่าไม่ใช่แล้วก็บอกว่าแมรี่นั้นแทงสูงทั้ง3ดอกหลังจากที่ทั้งคู่นั้นเถียงกันอยู่นานน้องเหมียวที่รำคาญก็เลยผลักแมรี่แล้วก็เทน้ำราดหัวนางทาสซะเลยเรียกว่าทุกคนในตอนนี้ก็ถึงกับงงจากนั้นน้องเหมียวก็บอกให้นางทาสแหกตาดูซะและเมื่อนางทาสได้เปิดการทายผลขึ้นมาก็ถึงกับช็อกเพราะว่าที่แมรี่ได้เขียนเอาไว้ก็คือต่ำต่ำแล้วก็สูงและแมรี่ก็บอกนางทาสไปว่ากลโกงทั้งหมดของนางทาสแมรี่นั้นดูออกตั้งแต่ตอนแรกแล้วและที่สำคัญในเกมแรกที่สาวแว่นชนะสาวแว่นก็ทำหน้างงแล้วก็ไม่รีบดีใจ ทั้งที่ตัวเองเป็นผู้ชนะ แล้วอีกอย่างที่สาวแว่นพลาดนั่นก็คือสาวแว่นลืมเลียนแบบคำพูดของเชคสเปียร์และแมรี่ก็ยังรู้อีกว่าในเกมแรกนางทาสได้สลับผลลูกเต๋าให้กับสาวแว่น แล้วจากนั้นเหตุการณ์ก็ย้อนกลับไปเมื่อ 10 วินาทีก่อนหน้านี้ นั่นคือตอนที่แมรี่จะใช้น้ำยาล้างเล็บเพื่อมาวาดเส้นเพื่อหลอกนางทาสและสาวแว่น และที่ให้น้องเหมียวเทน้ำลงไปก็เพราะว่าต้องการให้เส้นที่วาดไว้ก่อนหน้านี้นั้นปรากฏลอยขึ้น ส่วนการชูมือก็คือการส่งสัญญาณให้น้องเหมียวนั้นเทน้ำราดหัวนางทาสส่วนน้ำยาล้างเล็บแมรี่ก็ได้ไปแย่งมาจากซึเบรากิที่ในตอนนั้นยังมีสถานะเป็นแค่นักเรียนม.ต้นอยู่ เมื่อแมรี่ได้เฉลยทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จุลคุก็ถึงกับตบมือเพื่อชื่นชมแมรี่ว่าทำได้ดีมาก และจุลคุก็ยังบอกไปอีกว่าแมรี่นั้นฉลาดมาก เพราะในตอนแรกแล้วก็ตามด้วยการทับเส้น นั่นคือต่ำต่ำสูง เรียกว่าถ้าผลออกมาทั้งสองแบบแมรี่ก็ชนะชัวร์แล้วถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์โอกาสชนะของแมรี่ก็คือ 71% ที่แมรี่นั้นจะชนะในเกมนี้ ส่วนโอกาสแพ้ก็มีแค่ 29% เท่านั้น แล้วตอนนี้ชมรมวรรณกรรมก็เป็นของแมรี่เรียบร้อยแล้ว สาวแว่นที่เห็นแบบนั้นก็ถึงกับโวยวาย จุลคุก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็ลองมาใส่ปลอกคอไหมล่ะ พอได้ยินแบบนี้สาวแว่นก็ถึงกับหงายไปเลย และที่จุลคุมาในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าต้องการทดสอบความสามารถของแมรี่ แล้วจุลคุก็ได้รู้ว่าแมรี่เป็นนักพนันที่ฉลาดแกมโกง เมื่อน้องโหดได้ตกลงที่จะเล่นพนันกับมิดาริแล้ว มิดาริก็เลยบอกเงื่อนไขไปว่าถ้าเธอแพ้ก็จะยอมจ่าย 5 ล้านเยน แต่ถ้าน้องโหดแพ้มิดาริก็ขอเล่นเจ็บๆหน่อยก็แล้วกัน หรือพูดง่ายๆ ก็คือการเอาน้องโหดมาทรมานเล่นเพื่อแก้เซ็งนั่นเอง น้องโหดก็เลยจัดให้ตามคำขอ ส่วนเกมที่ใช้ตัดสินก็คือการทอยลูกเต๋าสูงต่ำแล้วก็ตัดสินในตาเดียวว่าใครคือผู้ชนะ แล้วน้องโหดก็ต้องการให้มิดาริเป็นคนทอยลูกเต๋า เมื่อมิดาริได้ทอยลูกเต๋าแล้ว ก็ให้น้องโหดทายว่าคู่หรือว่าคี่น้องโหดก็เลยทายว่าคู่ แล้วผู้ชนะในเกมนี้ก็คือน้องโหด มิดาริก็เลยต้องจ่าย 5 ล้านเยนให้กับน้องโหด แล้วก่อนที่น้องโหดจะไปมิดาริก็ถามด้วยความสงสัยว่าเพราะอะไรน้องโหดถึงได้เลือกที่จะเล่นเกมทอยลูกเต๋า น้องโหดก็เลยบอกไปว่าเกมนี้ใช้เวลาน้อย แล้วที่สำคัญน้องโหดก็รู้อยู่แล้วว่ามิดารินั่นแอบเปลี่ยนลูกเต๋าที่เป็นลูกเต๋าหน้าคู่ เพราะในตอนที่น้องโหดไปหยิบลูกเต๋าก็รู้แล้วว่าลูกเต๋าก่อนหน้านี้เป็นหน้าคี่แล้วเมื่อมิดาริได้แอบเปลี่ยนลูกเต๋าน้องโหดก็รู้ได้ทันทีว่ายังไงตานี้ก็ต้องเป็นเลขคู่แน่นอน พอได้ยินแบบนี้มิดาริก็ถึงกับอึ้งไปเลย เพราะว่าน้องโหดนั้นรู้ทันและก็อธิบายเสร็จสรรพตัดมาที่แมรี่ที่ในตอนนี้ได้เปิดบ่อนสมใจแล้ว แต่ว่าลูกค้าก็ไม่มีเลยแม้แต่คนเดียว สาวแว่นก็เลยเสนอไอเดียไปว่าต้องหาจุดเด่นแล้วก็แตกต่างจากบ่อนอื่น นั่นคือการคอสเพลย์ด้วยชุด maid คาเฟ่แต่ก็ดูเหมือนว่าการคอสเพลย์ในครั้งนี้แมรี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นัก ที่จะต้องมาใส่ชุด maid คาเฟ่ แล้วแมรี่ก็รู้สึกอายมากที่ต้องใส่ชุดเมดคาเฟ่สาวแว่นก็เลยจัดการมาลากตัวแมรี่เพื่อออกไปรับลูกค้า แล้วเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วลูกค้า2คนแรกก็ได้เข้ามา แล้วเกมที่ใช้แข่งขันในครั้งนี้ก็คือเกมที่มีชื่อเรียกว่าลูกเต๋า3เมตรโดยลูกค้านั้นจะมีสิทธิ์เลือกลูกเต๋าเป็นคนแรก แล้วเมื่อได้ลูกเต๋าที่ต้องการแล้ว จากนั้นก็ทอยลูกเต๋าพร้อมกัน ส่วนการตัดสินแพ้ชนะก็ง่ายๆ ถ้าใครได้แต้มที่สูงกว่าคนนั้นก็คือผู้ชนะ ส่วนการเล่นก็จะเล่นแค่3เกมเท่านั้น โดยแมรี่นั้นให้เหตุผลว่าต้องการเปิดโอกาสให้ลูกค้าคนอื่นได้เล่นบ้าง แล้วสาเหตุที่แมรี่ให้ลูกค้าเล่นแค่3เกมก็เป็นเพราะว่าถ้าเล่นเกมที่ 4 โอกาสแพ้นั้นก็มีสูง แล้วแค่วันแรกในการเปิดบ่อนของแมรี่ก็ได้รับกำไรไปแล้วถึง 300,000 เยน เรียกว่างานนี้มีแต่กำไรไม่มีขาดทุน ตัดมาที่นางทาสที่ในตอนนี้ก็กำลังสงสัยอยู่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังคิดวางแผนเพื่อต่อต้านสภานักเรียน จากนั้นนางทาสก็ได้มารายงานจุลคุ จุลคุก็ได้ถามน้องโหดเกี่ยวกับเรื่องกลุ่มคนที่วางแผนต่อต้านสภานักเรียน แต่ว่าน้องโหดก็ปฏิเสธไปว่าไม่รู้ แต่ว่าตัวเธอนั้นก็ตรวจสอบให้ได้ ส่วนที่บ่อนของแมรี่ในตอนนี้ ในระหว่างที่ลูกค้ากำลังเล่นกันอย่างสนุกนิบุโอมิอาโออิที่เป็นฝ่ายการเงินของสภานักเรียนก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมทั้งได้นำเงินเพื่อมาเล่นพนันด้วย สาวแว่นที่เห็นแบบนั้นก็เลยขอเวลานอกเพื่อปรึกษากับน้องเหมียวก่อน เพราะสาวแว่นคิดว่าถ้าเล่นไปยังไงก็แพ้ชัวร์ถ้ายังไงก็ควรรอให้แมรี่กลับมาก่อนดีกว่า แต่น้องเหมียวก็คิดว่ายังไงก็สู้ได้ เพราะว่าลูกเต๋าทั้ง3ลูกนั่นคือลูกเต๋าวิเศษที่แมรี่ได้คิดค้นขึ้นมา ตัดมาที่แมรี่ที่ในตอนนี้ที่กำลังหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการพนัน และแมรี่ก็นึกขึ้นได้ว่าต้องรีบกลับไปที่บ่อนก่อน แล้วในระหว่างที่แมรี่กำลังรีบอยู่นั้น ก็ได้ชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง แล้วผู้ชายคนนั้นก็คือซูซูอินั่นเอง เมื่อแมรี่ได้เห็นซูซูอิก็ถึงกับว้าวไปเลยเพราะว่านี่มันชายในฝันชัดๆ ตัดมาที่บ่อนในตอนนี้อาโออิก็จะแทงตาแรกด้วยเงิน1ล้านเยน ส่วนน้องเหมียวกับสาวแว่นที่เห็นแบบนี้ก็ถึงกับคิดหนัก เพราะว่าเงินนั้นโคตรเยอะ และเมื่อไม่มีทางเลือกน้องเหมียวก็เลยจำใจที่จะต้องเล่นกับอาโออิ ส่วนสาวแว่นก็รีบสอยเท้าเพื่อไปตามหาแมรี่ ส่วนแมรี่ที่เห็นว่ามีคนมาเล่นที่บ่อนเยอะแยะก็ดีใจมาก แต่แล้วแมรี่ก็ต้องช็อก เพราะเมื่อรู้ว่าอาโออิที่เป็นสภานักเรียนได้มาที่บ่อนแล้วก็เล่นเดิมพันที่ตา1ล้านเยน เมื่อรู้แบบนี้แมรี่ก็รีบวิ่งกลับบ่อนไปอย่างไว เมื่อแมรี่ได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วก็ถามอาโออิไปว่าที่มาวันนี้เพราะต้องการมาเอาคืนเหรอ แต่อาโออิก็บอกว่าเปล่า แล้วที่มาในวันนี้ก็แค่ต้องการมาเล่นพนันเท่านั้น เมื่ออาโออิได้เลือกลูกเต๋าเรียบร้อยแล้ว การเดิมพันในรอบแรกก็ได้เริ่มขึ้น แล้วผู้ชนะก็คือน้องเหมียวที่ได้รับเงิน1ล้านเยน เกมที่2อาโออิได้ลงเงินเดิมพันที่2ล้านเยน แล้วในเกมนี้ผู้ชนะก็คือน้องเหมียว เรียกว่าตอนนี้ทุกคนนั้นก็ต่างฮือฮา เพราะว่าอาโออิได้แพ้ไป2เกมแล้ว แล้วก่อนที่เกมที่3จะเริ่มขึ้นอาโออิก็ไล่นักเรียนทุกคนออกไปจากห้อง แล้วก็ให้เหตุผลว่าถ้าสภานักเรียนแพ้3ตาติดมันก็คงเป็นเรื่องที่แย่ เมื่อ ROE ได้ไล่ผู้ชมออกไปหมดแล้ว เขาก็ได้บอกแมรี่ไปว่าลูกเต๋าทั้ง3ลูกที่แมรี่ใช้ก็คือกลไกสามเหลี่ยม ส่วนเทคนิคในการเล่นนั่นก็คือ แดงชนะขาว ขาวชนะดำ ดำชนะแดง แล้วคนที่มีสิทธิ์เลือกลูกเต๋าที่หลัง ก็มีโอกาสชนะทั้งหมด5-9 เรียกว่างานนี้เจ้ามือก็ได้เปรียบเห็นๆแล้วยิ่งเล่นก็ยิ่งได้กำไร ส่วนแมรี่ก็แถไปว่าใครจะไปทำแบบนั้นได้ ROE ก็เลยจัดการวางเงินเดิมพันเกมที่3เป็นจำนวนเงินอยู่ที่4ล้านเยน ส่วนแมรี่ก็คิดว่าตอนนี้พลาดแล้ว และในเกมนี้ ROE ก็ได้เลือกลูกเต๋าสีขาว แล้วก็เอาลูกเต๋าสีแดงให้กับน้องเหมียว และเมื่อทั้งคู่ได้ทอยลูกเต๋าแล้ว ผู้ชนะก็คือ ROE แล้ว ROE ก็ต้องการให้แมรี่จ่าย1ล้านเยน แมรี่ที่ไม่มีเงินก็เลยขอท้าเดิมพันกับ ROE เพื่อปลดหนี้แล้วไม่ว่า ROE จะเล่นเกมอะไร แมรี่ก็ใส่เดี่ยวได้หมด เพราะแมรี่นั้นมั่นใจมากว่ายังไงก็กินเรียบ ส่วน ROE ที่เห็นแบบนั้นก็พอใจมาก แล้วก็บอกให้แมรี่ไปเล่นพนันกับคนที่ ROE ได้เลือกเอาไว้ แมรี่ก็เลยบอกว่าด้วยความยินดี